ฝันที่ลิลลี่ไม่กล้าฝัน แต่ก็แอบฝัน มันจะเป็นไปได้ไหมคะทุกคนที่ยายเจ้าหญิงลาพันเซลและ When I'm With You เนี่ยจะได้ขึ้นโชว์บน Coachella พร้อมกัน พอ Coachella ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ลิซ่านะคะ แต่ยังมีไทล่าแล้วก็เมแกนไปกันด้วย โอ้ยจะมาจอยกันไหมอะถึงแม้ว่าจะเป็นคนละวันกันก็ตามนะคะเมแกนเนี่ย แต่ว่าไทล่าล่ะยังไง ขอฝันแล้วหนึ่งแมตช์นะคะ นี่มันเพลงใหม่ในอัลบั้มเต็มของลิซ่าเลยนะดีลกันหรือยังคะ ยังไงเอ่ย ถ้าเพลงแบบดังเปรี้ยงป้างขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องมีการดีลกันเกิดขึ้นนะคะ ว่าจะต้องมาโชว์บน Coachella นะโหยแกแค่คิดนะแค่คิดเฉยๆนะ ก็ได้กลิ่นถึงความปังแล้วลาพันเซล When I'm With You ต้อง go to Coachella แล้วไหมล่ะ และล่าสุดนะคะ ATL Jacob นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเพลงฮิปฮอปซึ่งเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ของอัลบั้ม Alter Ego และยังเป็นโปรดิวเซอร์คนโปรดของฟิวเจอร์อีกด้วย ได้พูดถึงทีเซอร์ของลิซ่านะคะ มีแคปชั่นว่าที่ฉันเงียบๆไปเนี่ย ฉันกำลังทำอาหารอยู่นะ แต่เนี่ยมันเป็นแค่ของเรียกน้ำย่อยเท่านั้น วายคือยังไงคะ อาหารจานหลักจะมาตอนไหนคะ อันนี้มันแค่เรียกน้ำย่อยหรอก ต้องรอติดตามชมนะคะ ว่าจะปังขนาดไหนนะคะ และล่าสุดนะคะลิซ่ากับพี่เทมก็ได้ออกสัมภาษณ์พิเศษมาอีกแล้วนะคะ ที่ไทยนะ พี่เทมนะคะบอกว่าเส้นเรื่องของเขากับมุกเนี่ยนะคะ จะมีความหวานมากกว่านี้อีกนะคะ แต่มันจะมีความ spicy ซ่อนอยู่เอ้ยยังไงเอ่ยซีนหลังๆ หรือเปล่าต้องมารอติดตามชมนะคะ แล้วลิซ่านะคะก็ได้พูดเสริมอีกว่า ฉันเนี่ยยังไม่ได้อ่านบทของ 2 ตอนสุดท้ายเลยนะ เราคาดว่าบท 2 ตอนสุดท้ายที่ลิซ่าพูดเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของซีรีส์หรือเปล่า อาจจะเป็นบทรวมๆเนาะลิซ่าบอกว่าเพราะว่าอยากรอดูเองนะคะ จะได้เซอร์ไพรส์ และล่าสุดนะคะ น้องแซมนิโวล่านะคะ สุดหล่อของเรื่องนะคะ ก็ได้มาเมนใต้คลิปทีเซอร์ Alter Ego ด้วยนะคะว่า Holy shit it's so cool ก็แปลว่าแบบให้ตายเหอะนี่มันเจ๋งมากค่ะพี่สาว อันนี้เติมเองนะคะ คิดว่าน้องเพิ่ง21เนอะก็น่าจะเรียกลิซ่าว่าพี่เนอะอ่ะแล้วก็ชอบอวยลิซ่ามากๆเลยนะคะ ขนาดแซมนิโวล่านะคะเขายังไปเมนแล้วเลย แล้วลิลลี่ล่ะคะไปเมนแล้วหรือยังอย่าตกงานนะคะ ห้ามตกงานเนี่ยค่ะ ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็รัวเมนกันด้วยนะคะ ในทีเซอร์ของลิซ่านะอ่ะก็วันนี้มาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องหนุนด้วยนะคะ จะมาลงคลิปรัวๆให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ